ไหมโง่ชิบหาย กรรมกรในศาสตร์ขยะ
โอ้ยมั่นใจเลยมึงไอ้เหี้ยมึงกับกูมันห่างจัดเลยไอ้เหี้ยเดิมพันยังแพ้อะไอ้สัตว์เสียเดิมพันสองแสนกว่าไอ้เหี้ยข้างไอ้เหี้ยมาท้ากูไอ้เหี้ยสภาพ กูเนี่ยตัวดับฝันพวกมึงเลยกูจะบอกให้ไอ้สัตว์
สยองเดี๋ยวสยองเดี๋ยวนอนแล้วผวาไอ้เหี้ยเดี๋ยวนอนผวาเว้ยน้อง
อ่างกากไอ้เหี้ย
ไอ้น้องก่อนจะด่ายันหลุด
โอ้ไอ้เหี้ย
ด่ายันหลุด
ฟอร์ฟอร์มอย่างเยอะเลยไอ้เหี้ยไฟอย่างไวเลยแบทโอ้โหไอ้เหี้ยป่วย
ไม่ไม่ไม่
ฟอร์มอย่างเยอะเลยไอ้เหี้ยฟอร์มเยอะทำคุยอะไรไม่มีคุย
เลยเลยไปไปรอคุมเลยหลังบ้านแล้ว
โดนสามไม่ตาย
โอ้ยสัตว์
มีมาอีก มีไปอีกคนนึงมีไปอีกคนนึง
ใครก็บอกว่าเด็กสลัมก็ทำได้ทำได้จะพิมพ์ด่าแบบเอามันก็ทำได้ทำได้ถึงไม่ดังแต่หน้ามันก็พังได้
พี่มันกลับมาเรา
ถึงไม่ได้เกิดสลัมก็ทำได้
เด็กสลัมก็ทำได้ทำได้ปากดีเหี้ยแบบนี้ก็โดนได้โดนได้เด็กคนไทยแล้วไงวะยัดแม่พวกกลัวโจรใต้กูไม่ได้สนนะ where you from ถ้าอยากลองก็ลองได้
เจอแบบนี้กูให้ควยมึงอยากทำตัวใหญ่โตแต่น้องกูแค่อยากจะถามมึงจะได้มวยกี่โมงมึงลองดูคนที่อยู่ด้วยว่ามันต้องซวยกี่คนมึงทำงานห่วยห่วยมึงจะได้รวยกี่โมงเนี่ยผู้ใหญ่เขาบอกเขาเตือนออกลูกนักเลงมันดูไม่ดีแต่ตัวแบบนี้ต้องโดนกระทืบเดี๋ยวเด็กดื้อต้องโดนก็ตีนะไม่ดูหรอกครัวคุณต่อยอ่ะดูแต่หมอยคุณกูแล้วมึงไม่รู้อย่าพูดมั่วๆไอ้สัตว์เดี๋ยวได้หัวเป็นรูบอกแล้วต้องเอาให้ชัวร์เพราะคนรอบตัวกูยังไม่แตะถ้ามึงจะเก่าขนาดนี้รู้ไหมกรุงศรีก็คงไม่แตกปากบอกว่าไม่กลัวแต่เอาจริงๆก็กลัวนั่นแหละถึงว่าชีวิตมึงไม่เจริญมึงอยู่เหมือนเดิมมันคงไม่แปลกใครก็บอกว่าเด็กสลัมก็ทำได้ทำได้จะพิมพ์ด่าแบบเอามันก็ทำได้ทำได้ไม่ออกตังค์แต่อยากยันก็ยันได้ยันได้ถึงไม่ได้เกิดสลัมก็ทำได้